1,400 feet, still looking very good. We're 3 minutes away from loss of signal. We're 3 minutes away from loss of signal.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงจุดบอดวันนี้พบกับผมประกาศิต แปลนพิมาย ขณะนี้ผมยืนอยู่บริเวณหน้าปากซอยคลองหลวง 8 ตำบลคลอง 1 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับ ซอยคลองหลวง 8 ตั้งอยู่บนถนนพหลโยธิน ถ้ามาจากนวนครซอยจะอยู่ระหว่างโรงกษาปกับห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางจากปากซอยถึงท้ายซอยประมาณ 1,500 เมตร ซอยนี้เป็นเส้นทางหลักที่ข้าราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ใช้เดินทางเพื่อเข้าไปยังสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น เพื่อเข้ารับการฝึกอบรมตามหลักสูตรต่างๆ ในการพัฒนาความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับบุคลากรของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ซอยคลองหลวง 8 เป็นเส้นทางสัญจรเข้าออกของชาวบ้าน มีบ้านเรือนของประชาชนอาศัยอยู่ประปราย โดยส่วนมากเป็นชุมชนดั้งเดิม และในซอยนี้มีที่ดินรกร้างว่างเปล่า อยู่เป็นช่วงๆ ประกอบกับเมื่อปลายปี 2554 ได้เกิดวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่ หลังภาวะน้ำลด ตลอดสองข้างทาง จึงเต็มไปด้วยเศษวัสดุก่อสร้างที่มาจากการต่อเติมซ่อมแซมบ้านเรือนที่พัก ข้าวของเครื่องใช้ที่เสียหายจากน้ำท่วม จากคำร้องเรียนของประชาชนผ่านตู้ปนท้องถิ่นคลายทุกข์ขอให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาดูแล ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ ช่วงนี้หมดเวลาของจุดบอด ขอเชิญตัดกลับไปที่คุณโหน่งคุณโอ สวัสดีครับ